ยิ่งใช้ยิ่งรวยรถห้องเย็นรถทำกินสวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะวันนี้พี่ขวัญนะคะจะพารถไปดูรถทำกินทำแล้วรวยไปดูรถทำกินทำแล้วมีตังค์ไปมีไปดูรถทำกิน ทำแล้วมีอาชีพที่มั่นคงกับรถ Isuzu ห้องเย็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะพี่ขวัญบอกเลยวันนี้โปรหนักมากโปรสำหรับคนทำกินโดยเฉพาะ โปรทำกินสำหรับคนทำกินโดยเฉพาะนะคะมาดูกัน Isuzu ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะมีรถห้องเย็นใหม่ๆนะคะข้างในใหม่กริบเลยแล้วก็ห้องเย็นอ่า MPC Cool นะคะคันนี้พี่ขวัญบอกเลยว่าใครได้ไปคันนี้นะคุณได้ใหม่ทั้งรถนะเพราะปียี่สิบเอ็ดนะใครแฟนคลับ Isuzu ห้องเย็นบ้างคะยกมือขึ้นด่วนเลยเพราะวันนี้พี่ขวัญเอาโปรเต็มเหนียวมาให้ลูกค้าเลยนะพี่ขวัญเอาโปรโมชั่นเต็มเหนียวมาให้ลูกค้าเลยนะคะคันนี้พี่ขวัญบอกเลยพี่ขวัญคะ Isuzu หนูกลัวมันจะเหยียบไม่ออกค่ะ ค่ะ ไงคะ Isuzu หนูกลัวมันจะเหยียบเครื่อง
ไม่ รีบไปคันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราพาไปดูตู้ข้างหลังก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวคันนี้เขาบอกเขาจะออกเจ็ดโมงเช้า
จ้ะ เอาเหรอมีคนจะปล่อยแล้วเหรอ
ใช่
อ๋องั้นเราก็ย้ายได้นี่เราก็
คันนี้
คันนี้
ใช่คันนี้
ไม่ใช่คันนี้
ไม่ใช่คันนี้
เอาตกใจหมด
ไม่ใช่เราเราขวางเขา
อ๋อโอเคค่ะนะคะไม่ขวางไม่ขวางพี่ขวัญใช้พื้นที่เล็กๆได้พี่ขวัญสามารถเดินผ่านแล้วก็ขายได้อะประมาณนั้นเลยอะคือชี้ไปยังไงชี้ไปคันนั้นยังไงก็ลูกค้าก็สนใจนะคะพี่ขวัญบอกเลยนะคะรถ Isuzu ห้องเย็นพี่ขวัญนะคะคันนี้นะเลขไมล์น้อยนะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ Isuzu ห้องเย็นเอ่อ อุณหภูมิติดลบนะคะราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทมากกว่าส่วนลดราคาคืออะไรรู้ไหม มากกว่าส่วนลดราคาคือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกค้าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกค้า Isuzu นะ ห้องเย็นคันนี้นะใครดูอยู่คะใครดูอยู่ Isuzu ห้องเย็นคันนี้พี่ขวัญให้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เสร็จพี่ขวัญให้นี่อีก ให้ warranty เครื่องเกียร์อีกสองปีอ๋อคันนี้นะคะ Isuzu ห้องเย็นพี่ให้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ warranty เครื่องเกียร์สองเออให้ warranty เขาเรียกว่า service อะเรื่องระบบเครื่องระบบเกียร์นะคะสองปีเต็มเลยนะ Isuzu คันนี้นะคะแถมอีก ขับฟรีกี่เดือนดีขับฟรีเก้าสิบวันไปเลยค่ะคันนี้ให้ขับฟรีไปอีกนะคะอะไรก็ได้ที่คุณอยากได้นะเอาที่เหมาะสมกับเรา บางคนบอกว่าพี่หนูมีเงินผ่อนอะแต่หนูอยากผ่อนเบาหนูอยากไม่อยากเสียดอกเบี้ยเอา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปพี่ หนูหนูออกรถอะหนูใช้เงินดาวเยอะแล้วอะหนูไม่อยากจ่ายค่างวดไว เอาขับฟรีไปนะคะพี่หนูไม่อยากซ่อมเครื่องซ่อมเกียร์ซ่อมจิปาถะรถอะหนูจะทำยังไงเอา Warranty ดูแลหลังการขายสองปีเต็มไปเป็นไงอ่ะ สองปีเต็มก็ประมาณ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน โอ้โหเกือบ เจ็ดหมื่น โลเลยนะ เจ็ดหมื่น โลเลยนะคะคุณมาเอาไปเลยนะ Isuzu นะเป็นคันๆไปนะคะลูกค้าขา cost by cost by คันไปนะคะเพราะว่ามันคือต้นทุนของเต็นท์เหมือนกันเวลาพี่ขวัญพูดอะไรพยายามเจาะจงคันที่พี่ขวัญพูดนะคันนี้ Isuzu คันนี้คุณได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคุณได้ขับปีสามเดือนแน่ๆแล้วที่แน่ๆเลยคุณลูกค้าขารีบจับจองเพราะคันนี้มีคันเดียวค่ะ Isuzu สีนี้นะเครื่องเมื่อกี้มีคนบอกพี่กลัวมันขับไม่ไหวไม่ไหวได้ไงเครื่อง สามพัน เออเครื่องแรงจะตายนะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะลูกค้าขามาดูภายในยังกับป้ายแดงค่ะลูกค้าป้ายแดงยังไงที่นี่อย่างนั้นนะคะรถคันนี้นะคะ Isuzu คันนี้เครื่อง สามจุดศูนย์ เกียร์ manual นะคะติดห้องเย็น MPC Cool นะคะใหม่อย่างสวยค่ะลูกค้าค่ะนะคะติดลบอย่างดีเลยนะคะลูกค้าพี่ขวัญนะคะคุณต่อนะคะจากพิจิตรนะคะจองรถโดยไม่เห็นรถนะคะรถห้องเย็นพอมาเห็นของจริงตกใจค่ะตกใจ ไม่ได้ผิดหวังนะคะเกินคาดค่ะพอใจเกินคาดใครอยากดูคลิปที่พี่ขวัญเพิ่งไลฟ์สดเอ่อสัมภาษณ์ช่วยผ่อนเจ็ดเดือนไปใครหลุดผ่อนเจ็ดเดือนไปแล้วบ้าง มานะมาได้รอบนี้กันคุณมาได้รอบ เอ่อศูนย์เปอร์เซ็นต์คุณมาได้รอบเอ่อขับฟรีเก้าสิบวันคุณมาได้รอบเอ่อเอ่อดูแล warranty สองปีหลังการขายคุณได้เยอะคุณได้เยอะเดี๋ยวไปดูฝั่งไหนดีมามา คันนี้นะคะส่วนตัวได้นะท่านใดที่อยากได้ที่ท่านใดที่อยากเห็นเอ่อรูปทุกภาพทุกมุมนะคะ Isuzu คันนี้ค่ะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะราคาถูกมากค่ะห้อง ใหม่ๆเลยนะพี่ขวัญ confirm ว่าตู้ใหม่นะคะลูกค้าเพราะพี่ขวัญแอบมาเปิดดูแล้วสวย ตู้แน่นหนามากตู้ใหม่มากอู้เย็นเย็นเจี๊ยบมากค่ะนี่เราไม่ได้สตาร์ทไว้นะน้องนุ สิ่งที่คุณได้นะคะคุณได้ใหม่เลยนะคะนะคะรางตรงนี้นะคะใหม่กริปนะคะเนี่ยนะคะคุณลูกค้าขาสามารถล้างทำความสะอาดได้สบายเนื่องจากเป็นร่องน้ำออกระบบออกแบบระบบทำความสะอาดเนื่องจากคันนี้นะคะต้องเอาไว้ขนของ อาหารที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็ฟิต ใช้คำว่าฟิตนะคะเพราะอะไรรู้ไหมทำไมพี่ขวัญดูออกเพราะว่าเนี่ยค่ะเป็นอลูมิเนียมนะคะไม่ใช่อัดแผ่นโฟมนะ เพราะฉะนั้นความเย็นจะคงอยู่ แน่นๆหนาๆแล้วก็ตัวนี้กันความเย็นออกก็ผ้าผ้านี้หลายตังค์นะบางคนบอกว่าก็แค่ผ้ายางขอบอกนะคะสี่ห้าพันนะ เซ็ตนี้สี่ห้าพันนะเพราะพี่ขวัญเคยสั่งมาให้ลูกค้าสี่ห้าพันนะจ๊ะไม่ใช่เซ็ตละสองร้อยสามร้อยนะคะเซ็ตนี้หลายตังค์นะคะลูกค้านะพี่ขวัญแจ้งไว้ก่อนเพราะมันกันระบบความเย็นออกมาด้านนอกนะคะและดูความหนาของของของเอ่อฝาปิดดูสิคะจะให้ความเย็นออกมาได้ไง ความหนาของเขานะคะเป็นอลูมิเนียมนะคะลูกค้าค่ะแน่นค่ะแข็งแรงค่ะคุณลูกค้าค่ะแน่นแข็งแรงแล้วก็ดูแล ได้ความสะอาดได้ง่ายเนื่องจากมีร่องระบบระบายน้ำนะคะไหลลงด้านล่างแล้วก็จะมีสายยางท่อลงเอ่อไหลลงด้านล่างเพราะฉะนั้นระบบทำความสะอาด บางคนซีเรียสเพราะว่าหนึ่งพี่ขวัญขาหนูต้องส่งของให้กับเอ่อ ซี พี เขาเน้นความสะอาดค่ะหนูต้องล้างไหลลงให้หมดคันนี้มีร่องน้ำเลยค่ะคุณราดน้ำไปแล้วก็จะมีท่อน้ำไหลลงด้านล่างสะอาดแน่นอนแล้วก็กลิ่นไม่อับนะคะระบบไฟระบบแอร์ระบบช่วงล่างพี่ขวัญเซ็ตให้เลยนะ คันนี้สูงประมาณเมตร เมตรห้าสิบนะคะเมตรห้าสิบ ได้มาตรฐานค่ะเพราะถ้าคุณจะเอาฟิตเลยคุณต้องเอาเมตรประมาณเมตรห้าสิบแอร์เอออยู่หมดแล้วก็ ตัวปิดเปิดนะคะตัวปิดเปิดนะคะลูกค้า คุณ ดูแลง่ายค่ะนี่ค่ะ เหมาะค่ะลูกค้านี่ค่ะ นี่เลยนี่ค่ะ ลูกค้าปิดเปิดได้ง่ายนะคะพี่ขวัญ confirm ตู้ให้เองเลยค่ะตู้แน่นหนาค่ะแล้วก็เวลาคุณปีนขึ้น คันนี้ออกแบบมาค่อนข้างดีแล้วก็ดีมากๆค่ะเวลาคุณยืน คุณสามารถเหยียบตรงนี้แล้วก็มือจับมือจับ แน่นหนามากค่ะลูกค้าแน่นหนาแล้วเราดูตัวล็อกประตูสิคะ ดูตัวล็อกบานประตูสิคะคุณลูกค้าคะคุณเคยเห็นรุ่นอื่นคุณจะเห็นตัวบานล็อกประตูเนี่ย แตกหรือหลุดออกหรือหักแต่อันนี้คุณดูนะคะการเชื่อมต่อเหล็ก แล้วขอบยางตรงนี้คุณดูคันอื่นได้เลยกล้าพนันเลยขาดหมดแล้ว แต่คันนี้ใหม่ คันนี้ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดและการเชื่อมตัวเหล็กฝาดึงตัวนี้สำคัญลูกค้าจะซีเรียสมันชอบแตกหักออกจากตัวรถอันนี้ไม่มีเลยค่ะลูกค้าสำคัญเลยค่ะไม่มีเลยค่ะลูกค้าแล้วก็ตัวเหยียบขึ้นไฟเฟยอยู่ครบหมดโอ้โหคันนี้ Isuzu ค่ะลูกค้าค่ะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตู้ก็ใหม่แอร์ก็ใหม่ตัวรถก็ใหม่นะคะลูกค้าใครได้คันนี้ไปครอบครองนะคุณเอาไปเลยค่ะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทแถมอยากจะทำดอกเบี้ยส่วนลดให้ดูจังเลยทำไมพี่ขวัญ ก็เฉพาะพี่ขวัญทำศูนย์เปอร์เซ็นต์ให้เนี่ยมันก็เป็นเท่ากับคุณได้ส่วนลดไปอีกอ่ะ โอ้โห ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ ไปหลายหมื่นอีก หลายหมื่นเหมือนกันเป็นหมื่นๆเหมือนกันมาดูต่อมาดูต่อ แม้แต่โครงสร้างของตัวแผ่นกันโคลนคุณลูกค้าค่ะ ดูเขาทำออกแบบมานะคะยางมิชลินอย่างดีเดี๋ยวดูปีให้ลูกค้าเลยแล้วกันเผื่อมีคนตัดสินใจกลางอากาศได้ ปียี่สิบเอ็ดค่ะลูกค้านะคะสัปดาห์ที่สามสิบค่ะ แล้วก็ช่วงล่างไม่มีผุค่ะแค่ทรงแค่ซีรถใหม่นะคะลูกค้าค่ะรถใหม่นะคะเนี่ยที่พี่ขวัญบอกว่าเวลาคุณล้าง ระบบวางวางแบบเอ่อวางแบบเอ่อ เอ่อพวกเอ่อน้ำนะคะเนี่ยค่ะมีตัวปิดเปิดตรงนี้ด้านนู้นก็มีท่อยางนะคะ ท่อยางตรงนู้นก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้คุณซื้อไปนะ คุณไม่ต้องผิดหวังเลยคุณไม่ต้องผิดหวังเลยนะคะ เลขไมล์เท่าไหร่คะ เดี๋ยวพี่ขวัญดูเลขไมล์ก่อน เลขไมล์ โอ้โหไม่แพ้ไม่เยอะเลยค่ะลูกค้าสมกับราคาสมกับ คุณภาพของรถเลยนะคะลูกค้าค่ะ ตู้แอร์ เดี๋ยวเห็นไหมขออนุญาตนิดนึงนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ Isuzu คันนี้นะคะเครื่อง สามพัน ตัวนี้นะคะแอร์แบ็กคู่ไปเลยค่ะลูกค้าแอร์แบ็กคู่ไปเลยนะคะเลขไมล์แสนสี่พันน้อยนะคะลูกค้ารีบประจับประจองเลยค่ะคันนี้คุณได้รถใหม่คุณได้ปีใหม่คุณได้ดอกเบี้ยพิเศษแถมคุณได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แถมคุณได้ขับฟรีคุณจะเอาอะไรค่ะกับคันนี้นะคะ Isuzu ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพี่ขวัญส่งเท่าไหร่ถ้าจัดเต็มนะถ้าจัดเต็มคันนี้คุณเอาไป ห้าแสนหนึ่งหมื่น คุณเอาไปคันนี้ไม่เกิน หมื่นหนึ่งพัน หมื่นหนึ่งพัน กว่าบาท หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คุณได้ Isuzu ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เลยสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราเปิดด้านหน้าให้ลูกค้าดูหน่อยนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราเปิดด้านหน้าให้ลูกค้าดูหน่อยนะ อุ้ย ใหม่ จริงค่ะลูกค้า นะคะใหม่เกินห้ามใจ คลิกเลย ขามา กิ๊กเลยนะคะ กิ๊กเลยนะคะลูกค้าขาท่านใดที่อยากได้ Isuzu นะเพราะแฟนคลับ Isuzu เขาเยอะติติงรถเขายากค่ะถ้ารถไม่ชนมาคว่ำมานี่แฟนคลับเขาเยอะจริงๆคานเดิมค่ะลูกค้าขาหน้าเดิมหลังเดิมนะคะเพจครบค่ะเพจรถครบนะคะลูกค้าขาไม่มีตัดต่อนะคะเครื่องเข่งเรื่องถังตรงท่านใดที่อยากได้รีบจับรีบจองเลยปล่อยเลยค่ะ Isuzu นะคะคันนี้ All New คันนี้นะคะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทฟรี ฟรีอะไรคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยค่ะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขับฟรีสามเดือนค่ะดูแลอีกสองปีค่ะคันนี้นะคะ Isuzu คันนี้คุณรีบมาจับมาจองกับพี่ขวัญเลยนะคะใครอยากรู้ว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วได้ส่วนลดเท่าไหร่โทรหาพี่ขวัญค่ะ ทำไมพี่ขวัญถึงพูดเรื่องส่วนลดก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่ะเท่ากับตีเป็นเงินได้เลยอะค่ะลูกค้า ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า ตัวแล้วก็ศูนย์ สามนะคะ ศูนย์ แปด สามแล้วสอง ห้าตัวแล้วก็ศูนย์สาม
อยากดูเชฟสีขาวครับ
อะไรนะจ๊ะ
อยากดูเชฟสีขาว
เชฟอะไรเอ่ยเชฟแคปที่ว่าเชฟโรเลตเชฟอะไรอยากได้เชฟอะไร
เชฟขาวขาว
เชฟขาวๆอ่ะอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน เชฟอะไรคะ อ๋อเดี๋ยวเราอ่านะคะเดี๋ยวนะคะลูกค้าขาท่านใดที่อยากได้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้องขาวสวยหมวยอื่นไม่ว่าจะเป็นเชฟโรเลตแคปติว่าเชฟโคโลโดมีทุกรุ่นมีทุกรุ่นค่ะลูกค้านะแต่วันนี้พี่ขวัญอยู่ในไลฟ์สดเอ่อรถห้องเย็นฝากกดไลค์กดแชร์ Isuzu รถห้องเย็นพี่ขวัญด้วยนะ ปิด เชฟเดี๋ยวพี่ขวัญไลฟ์ให้ดูวันหลังดีกว่านะคะลูกค้าค่ะอย่าว่ากันนะอย่าว่ากันนะเพราะว่าพอพี่ขวัญแชร์ไปกลุ่มกระบะปุ๊บอยู่ดีๆโดดไปเชฟบล็อกพี่ขวัญเลยพี่ขวัญโดนบล็อกง่ายมาก เพจบล็อกพี่ขวัญจริงๆนะคะเดี๋ยวเราปิดตรงนี้ไหม
เฮ้ยเหลือคันนึง
เอาเลยค่ะเนื้อเอาตายแล้วตายแล้ว
เอ้า เตรียมกุญแจไปสองคันมีอะไรคันเดียวได้ไง
ตายแล้วนะคะ
พี่โอ๊ตบอกมาพี่
เอาเหรอเราเราเมื่อกี้จะหยุดไปแล้วดูสิ
หยุดไม่ได้เหลือคันนึง
เมื่อกี้จะหยุดไปแล้วนะคะ
ก็ส่งส่งส่งมาสองคันแต่จะไลฟ์คันเดียว
อ่ะ
พี่โอ๊ตบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่โอ๊ตบอก
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาเมื่อกี้สุดๆสวยจริงๆตายแล้วตายแล้วแฟนคลับโตโยต้าน้อยใจใช่ไหมต้องมาตามหาโตโยต้ารถห้องเย็นนี่ค่ะคันนี้นะคะแต่เป็นตู้เดียวกันคือตู้ เอ็มพีซี
ตามมา
Cool นะคะตู้เดียวกันนะคะเป็นตู้ เอ็ม พี ซี Cool นะคะอุ้ยหน้าสวยมากค่ะลูกค้า
เข้าในเหรอ
หน้าสวยมากค่ะลูกค้านะคะคันนี้นะสี่เจ็ดหกแปดนะคะ อ๋อหน้าสวยค่ะลูกค้าหน้าสวย ค่ะ ตัวใหม่แล้วลูกค้าขานะ นะคันนี้เราลงโฆษณาหรือยังเพิ่งเข้า
ลูกค้าบอกว่าขายพีไอพีเซ็กสีขาวเศษเหล็กนี่เอาไว้ทำไม
โหเยอะอยากจะบอกว่าเนี่ยคุณคุณซูมไปหน่อย คุณซูมไปหน่อย นะซูมไปหน่อยนะคะบอกเลยว่ารถเยอะมากที่นี่ นะคะเพราะว่ารถเก๋งไม่ค่อยมี ไม่มีที่จอด ไม่มี
เศษเหล็กนี่กิโลเท่าไหร่ครับ
อ๋อตอนนี้เหล็กอ่าขึ้นราคานะคะตอนนี้เหล็กมีราคากับทองแดงมีราคานะคะเวลาขโมยอะไรไปขายกรุณาเผาให้เรียบร้อยแล้วเอาของตัวเศษเหล็กไปขายนะเพราะว่าตำรวจจับ
อืม อืม
ผิดกฎหมายมาต่อค่ะลูกค้านะ คันนี้นะคะลูกค้าขา มาดูความสวยของเขากันส่วนสูง ได้เปรียบเรื่องส่วนสูงของคันอิซูซุท่านใดที่ต้องใช้ความสูงเยอะนะคะอู้แต่ภายในมันกิ๊บมากเลยอะ ภายในมันกิ๊บมากเลยค่ะลูกค้านะท่านใดที่อยากได้รถที่เป็นห้องเย็นแต่แต่ขนได้เยอะก็ต้องไม่ลืมเขาเลยค่ะคันนี้นะรีโวนะคะคันนี้นะรีโวคันนี้ใครอยากได้นะคะรีบจับจองกันเลยนะคะ ใครอยากได้รถรีโวคันนี้นะคะจองกันเลยค่ะ อ่านะคะ สวยที่สุดพี่ขวัญคิดว่าน่าจะแบบขนของได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ มาต่อเลยนะคะ
ไม่สิบนะเนี่ย
ถึงไหมถึงไหม
มันมีสิบนะ
ถึงเหรอ
ถึง
อุ๊ย จะคนที่ต้องการเขามีเยอะแต่ตัวนี้นะคะพี่ขวัญว่านะคะพี่ขวัญว่าเขามีเยอะอยู่แล้วนะคะคันนี้น่าจะปียี่สิบเอ็ดนะ ดูกัน เดี๋ยวดูข้างในก่อนว่าสวยไหม
เดี๋ยวฝั่งซ้ายฝั่งเดียวพอแล้ว
เหรอ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งไหน
ฝั่งนี้ซ้ายมือ
คันนี้เข้าใหม่นะคะลูกค้า รถห้องเย็นคันนี้เข้าใหม่โอ้โหมาเลยค่ะสูงอะน้องนุ อย่าลืมนะ แป๊บหนึ่งนะคะ อุ้ยมันสวยจริงเลย คันนี้นะคะลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวไม่ต้องใช้เงิน เอาดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเหมือนกันได้เลยใครตอนนี้ใครเอามาเอารีบมาเอาดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ คุ้มมากๆค่ะลูกค้ามารีบมาเอารีบมาจับมาจองนะคะแผ่นนี้ คันนี้ก็ได้นะคะเหมือนกันนะแผ่นตัวแผ่นเอ่อเนี่ยค่ะแผ่นกันความร้อนออกมานะคะเดี๋ยวล้างเนี่ยรถมันเพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้างนะคะลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถตู้ใหม่ๆนะคะข้างในเป็นอลูมิเนียมนะคะเก็บความเย็นได้ดีนะคะต้องคันนี้เลยนะคะรีโวคันนี้นะคะลูกค้าค่ะรีโวคันนี้นะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เท่าไหร่ดีพี่ขวัญให้ดู เศษไปเลยนะคะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นสองได้จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวเลย จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวเลยนะคะ สวยงามค่ะเดี๋ยวมาดูต่อนะคะ อืมเบาะหนัง เลขไมล์เท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูเลขไมล์ให้ลูกค้านิดนึงนะคะ
หกเจ็ด
อุ้ยหกหมื่นกว่าโลคุณลูกค้า หกหมื่นกว่าโลนะ ท่านใดที่อยากรถได้รถไมล์น้อยนะคะรีบมาจับจองได้เลยนะคะพี่ขวัญบอกแล้วว่าคุณอยากได้แบบไหนเป็นแฟนคลับของอะไรคุณรีบเลยนะคะอ่าอุณหภูมิคันนี้นะคะต้องเดี๋ยวพี่ขวัญดูให้ว่าจะติดตั้งนะคะบางคนบอกว่าไม่เอาฟิตพี่เพราะว่าหนูใช้แบบแช่ได้เย็นๆได้ขนน้ำแข็งได้คุณลูกค้าที่อยากได้รถไมล์น้อยเอาไปขนน้ำแข็งหรือลือปลาทูหรือของกินของใช้ของแช่เย็นนะคะเอาไปทำกินได้เลยนะคะผ่อนน้อยมากๆเลยค่ะหมื่นประมาณหมื่นนิดๆแต่คุณได้รถ สภาพใหม่ๆปีใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้านะคะคันนี้นะคะ สองคันนี้ เอาโปรโมชั่นเด็ดๆไปเลยนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะดูแลอีกสองปีนะคะผ่อนเบาๆกับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยค่ะลูกค้าขานะเป็นหน้าตัวใหม่แล้วนะคะลูกค้าเนี่ยนะคะเป็นไฟตัวใหม่แล้วจบคันนี้เหรอจบคันนี้หรือจบอีซูซูดีอ่ะคันนี้นะคะใครอยากได้นะคะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะคะแถมดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะคุณลูกค้าท่านใดที่อยากจะขับฟรีสามเดือนไม่อยากผ่อนนะคะเริ่มเลยรีบเลยนะคะ ศูนย์ ซ็นต์ หก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขับฟรีสามเดือนเอ่อดูแลหลังการขายสองปีนะคะหรือคุณอยากได้สิทธิพิเศษ ย้อนกลับไปเดือนเจ็ดช่วยผ่อนเจ็ดเดือนหรืออะไรคุณรีบบอกพี่ขวัญนะมันจะหมดสิ้นเดือนแล้วหมดแล้วนะคะหมดแล้วนะคะรีบจับรีบจองกับพี่ขวัญได้เลยนะคะรับรองว่าท่านใดที่อยากได้นะคะให้พี่ขวัญนะคะเปิดอุณหภูมิให้ดูความเย็นนะคะบอกเลยฉ่ำมากๆฉ่ำมากๆนะคะศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด อาชีพอะไรพี่ขวัญก็รับจัดอยู่ต่างจังหวัดอยู่ชายแดนอยู่ฝั่งไหนก็พี่จัดจัดหมดทั่วประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะคะเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะคะลูกค้าขารีบมาเลยค่ะเอาเราลาก่อนกันแค่นี้ดีกว่านะคะวันนี้ฝากไว้ด้วยกับรถห้องเย็นรถทำกินยิ่งใช้ยิ่งรวย ทำมีรถทำกินมีรถห้องเย็นยิ่งใช้ยิ่งรวยยิ่งมีรถทำกินมีรถห้องเย็นมี งานทำที่มั่นคงมีรถทำกินมีรถห้องเย็นของกฤษฎากู๊ดคาร์มีแต่รวยกับรวยวันนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะ